สวัสดีค่ะ พวกเราสมาชิกกลุ่มสอง วันนี้พวกเราจะมาเสนอเรื่องหม่อนพันธุ์บุรีรัมย์มีทั้งข้อดีและข้อเสีย พวกเราไปรับชมรับฟังได้เลยค่ะ หัวข้อการนำเสนอ ลักษณะเด่น การนำไปใช้ และหัวข้อควรระวัง มีดังนี้ ลักษณะเด่น หม่อนพันธุ์บุรีรัมย์มีสองสายพันธุ์ คือ หม่อนพันธุ์บุรีรัมย์หกสิบ และหม่อนพันธุ์บุรีรัมย์ห้าสิบเอ็ด ลักษณะเด่นของทั้งสองสายพันธุ์ ห้าสิบเอ็ด มีลักษณะเด่น ขยายพันธุ์ง่าย หกสิบ มีลักษณะเด่นคือ ใบใหญ่หนานุ่มไม่เหี่ยวง่าย การนำไปใช้ หม่อนมีประโยชน์หลากหลายทั้งใบ ผล ลำต้น และกิ่ง สามารถนำไปใช้ได้ทั้งในเรื่องอาหาร การแพทย์ และอุตสาหกรรม เป็นต้น การนำไปใช้ทั้งสองสายพันธุ์ หกสิบ ใช้ทำได้หลายอย่าง เช่น น้ำผลไม้ แยม หรือไวน์ ห้าสิบเอ็ด สามารถใช้เลี้ยงสัตว์ เลี้ยงไหม หรือผลิตเป็นอาหารได้ ข้อควรระวัง เช่น การเลือกพื้นที่ปลูกที่เหมาะสม การดูแลรักษาและการป้องกันโรคและศัตรูพืช ข้อควรระวัง สายพันธุ์ ห้าสิบเอ็ด ข้อควรระวังที่สำคัญคือการดูแลเรื่องโรคและแมลงศัตรูพืชอย่างใกล้ชิด เป็นต้น ข้อควรระวังสายพันธุ์ หกสิบ ไม่เหมาะกับดินที่มีอุณหภูมิต่ำกว่า ขาดการบำรุงดิน วันนี้พวกเราสมาชิกกลุ่มสองขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ